สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้สิบห้าพี่น้องมาเบิ่งทีมงานสร้างก่อสร้างครับทีมงานสร้าง หลายๆคนครับผมนะฮะที่มาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บ้าน อยู่สำนักงานของ STefan เนี่ยครับสำนักงานของลูกอีสานบันเทิงครับผมนะสำนักงาน L A Entertainment มองดีครับผมเอาตามมาเลยครับพี่น้องว่าสร้างมีผู้ใดเนี่ยรอหรือบ่รอครับผมนี่แหละครับอ่า บ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่นี่ครับเป็นห้องฟิตเป็นห้องพักตรงนี้นะครับเป็นห้องพักครับผมนะ ที่มีความกว้างประมาณสองเมตรสี่สิบนะครับความยาวประมาณสี่เมตร ตอนนี้เป็นของพนักงาน คนงานครับ อันนี้สร้างไงครับช่างแก๊สหัวหน้าช่างตรงนี้ครับผมผู้ควบคุมผู้ดูแลการแสดงนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมีของแถมคนว่าคนได้แล้วล่ะ
วัน
ว้า
เอาเอาละ
โอเค
เดี๋ยวไปหาไม้ไปห้อง
ครับ
หามาก่อน
อันนี้ช่างตุงครับช่างตุงช่างตุงตุงลูกตุงครับนี่ ช่างตุงว่าช่างก่อฉาบเหมือนกันครับผมตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนกำลังก่อ ก่ออิฐบล็อกครับก่ออิฐบล็อก อันนี้ก็มาดูภายในครับผมนะภายนอกภายใน ดูภายใน มี ห้องนี้ก็ความยาวประมาณ ห้าเมตรห้าเมตรห้าสิบนี่ก็กว้างสี่เมตรครับผมอันนี้ก็จะเป็น ออฟฟิศแล้วก็ที่นั่งสัมมนา ห้องตัดต่อมิวสิกวิดีโอเพลงนะครับผม ห้อง อาจจะเป็นห้องบัญชีห้องเสมียนแบ่งเป็นโซนกันในนี้แหละนะครับ อาจจะเป็นได้หลายๆอย่างครับผมตรงนี้นะฮะ ข้างบนนี้จะทำข้างบนจะทำติดฝ้าครับ ฝ้าเรียบ ฝ้าฉาบแล้วก็มีติดแอร์ ติดแอร์ไปข้าง ตัวหนึ่งครับผมนะ อันนี้ยังยังยังไม่ฉาบครับผมนะเพิ่งก่อยังไม่เสร็จก็ประมาณ สามสี่ วันน่าจะเสร็จครับผม ก่อฉาบแล้วก็จะมีการปูกระเบื้องทาสีก็คือเสร็จครับผมครับอันนี้เป็นปูนที่
ได้การแท้
ผสมที่เพื่อทำการก่อฉาบครับผมนะอันนี้เป็น
นี่แหละไหม
ทราย
พ่อลมมาตีแล้ว
ละเอียดนะครับผมนะทรายละเอียดทรายเม็ดเล็ก
เรากรองน้ำละเอียดที่สุด
นะที่ร่อนแล้ว
ระดับ
นะครับเอาตามมาครับตามมา ดูรอบบ้าน อันนี้ช่างหมูครับช่างหมูนะครับ
พี่น้องเกษตรกร
นี่ช่างหมู
ทุกคน
ช่างอ้วนช่างยักษ์ครับผม
เลือกสิ่งดีๆให้ชีวิต Nestle Pure Life
ช่างใหญ่ นะครับ
นั่นจะเป็นทางไง
เออช่างใหญ่ช่างใหญ่แน่นอนเลยนะ
ใหม่ Oppo Reno สี่ชัดทุกความ
น้ำหนักประมาณร้อยห้าสิบโล
กลางวันและกลางคืน
ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามน้ำหนักร้อยหกสิบสาม
ปรับสีพื้นหลังดึงคุณให้โดดเด่นด้วยเอไอ Color Portrait
อันนี้คือ ห้องน้ำครับผมห้องน้ำ ห้องน้ำครับผมนะ
กลาง
ที่เขา
นี่
คืน
ไปรับหัว
ภายใน
เพราะว่ามีแค่แสงที่สวย
อันนี้กว้างก็ประมาณร้อยเก้าสิบยาวก็
เปลี่ยนแสงเป็นฉากสวยด้วย Lifeline
ภาพรับหัว
ประมาณสองร้อยครับผมยาวสองเมตร
Portrait
ตรงประตูนี้ก็กว้างประมาณเจ็ดสิบ
สุดทุกความเป็นคุณ
สูง ประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบครับสูงร้อยแปดสิบ
Oppo Reno สี่ Clearly the place you.
นี่ครับความกว้างเหมาะเจาะพอดีเลยครับ ความกว้างร้อยแปดสิบถึงร้อยเก้าสิบยาวนี่สองร้อยแน่นอนครับเป๊ะเลย อันนี้ไม่เพี้ยนเดินดูรอบๆรอบๆครับรอบๆสำนักงานรอบๆออฟฟิศรอบๆบ้านครับผม อ่า อันนี้ก็อันนี้โบกส้วมครับผมนี่ยังยังไม่มีขี้ครับผมนี่ โบกส้วมครับ นี่ ลึก ลึกสี่สี่โบกครับสี่โบกสี่โบกก็ประมาณสองเมตรครับผมสองเมตรห้าสิบ นี่สองเมตรห้าสิบครับนี่ ได้ถึงสองเมตรสองเมตรยี่สิบสองเมตรห้าสิบ ครับ รอบๆ ข้างบน โครงหลังคาเป็นไม้ครับผม เป็นไม้เอ่อไม้ยางไม้ยางนาครับแล้วก็เป็นสังกะสีสังไทย นะครับสังไทย ยังไม่ถึงขั้นตอนฉาบนะครับผม อันนี้หน้าต่างก็เป็น กระจก ช่องละห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบครับผมแล้วก็อันนี้ความกว้างของหน้าต่างก็อยู่ที่เมตรครับผมร้อยคูณร้อยอันนี้สีหน้าต่างสีชาครับสีดำ ข้างในอ่ะมองข้างนอกเห็นแต่ข้างนอกมองข้างในไม่เห็นนะครับผม นี่คือด้านทิศ ทิศใต้ครับผมด้านทิศใต้นะครับ ด้านฝั่งถนนครับ ทิศใต้อันนี้ อันนี้ก็ช่างช่างเล่าครับช่างเล่าช่างเล่าช่างทรงนะครับผม อันนี้ช่างยักษ์เห็นแล้วช่างยักษ์เห็นแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปดูช่างทำไฟอีกทีครับผมช่างเดินไฟเข้าบ้านครับผมนะครับไปดูแล้วก็ช่างที่ทำไฟแล้วก็ทำวางแล็กไว้วางสาย เคเบิลวางสาย เทเลคอมต่างๆนะครับหลายๆสายสายเน็ตสาย ไวไฟ นะครับผมไปดูไปดูว่ามีกี่คน ตามมาครับตามมา ครับนี่คือ ช่างช่างครับผมช่างกำลังทำสายไฟกำลังติดแล็กกำลังติดอุปกรณ์ใส่สายไฟอยู่บนต้นไม้ครับผมนะ นี่คือช่างช่างบุญเถิงครับอันนี้ช่างฝีมือระดับประเทศเลยครับไม่ธรรมดาอันนี้รับเหมาจากกรุงเทพมหานครถึงภาคใต้ภาคเหนืออันนี้ไปหมดครับผมเชียงใหม่เชียงรายไปหมดอันนี้ฝีมือสุดยอดเลยช่างบุญเถิงครับคนนี้คือเป็นช่างรุ่นใหม่สายอินดี้รุ่นใหม่ไฟแรงครับอันนี้ใส่ง่ายนอนหลับมาแต่เอื้อนใส่ครับลุกแลนเลยครับคนนี้นะครับทำหน้าที่หลายอย่างนะครับเป็นทั้งอปตเป็นทั้งประธานรองประธานสภาตำบลดงกลางจตุครับผมนี่พบได้คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอันนี้มาติดเหล็กไฟนะครับเพราะว่าช่างเดินสายเคเบิลจะไม่มาแล้วก็ วันพรุ่งนี้น่าจะมีช่างเดินสาย ไวไฟ เข้ามาอีกทีนะครับแล้วก็มีสมปองนะครับไปเดินขุดเสาไฟอยู่ที่วางเสา เสาเหล็กเป็นเสาเสริมนะครับผม เรายังไม่ไปถ่ายให้ดูไม่เป็นไรนะครับให้ดูแค่นี้ว่าเรามีสายไฟมีเสาไฟเข้ามายังสำนักงานบริษัทเราให้เนี่ยแทนให้ดูเสาไฟหน่อยครับมือกล้อง ให้ดูเสาไฟหน่อยนี่เรามีเสาไฟครับ มีเสาไฟหน้าบ้านเรานะครับตรงนี้นะครับผม ที่เป็นเสาไฟนะครับผมเดินเข้ามาเข้าบ้านจากสายเมนใหญ่ตัวนี้คือสี่เมตรแล้วก็มีเหล็กมาต่ออีกเมตรหนึ่งก็เป็นห้าเมตรครับผมนะ เข้าไปในบ้าน เราที่สำนักงาน อันนี้ก็เป็นเป็นบ้านนะครับ บ้านหลังเล็กๆที่อยู่อาศัยของดร STefan ครับ อยู่ในดงในป่าครับในรูนะครับ ไม่ใช่รูหนูนะในโพรง ในโพรงไม้นะครับ ข้างหลังก็ ข้างหลังก็เป็นคอกวัวนะครับข้างหลังเป็นคอกวัวเป็นฟาร์มวัวเดี๋ยวจะให้ดูฟาร์มวัวอีกทีแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ให้ดูหรอกเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน พักก่อนสักสองครับออกมาทางนี้กับพ่อเลยครับคุณยายคุณยายคือคุณแม่ผมครับผมนะ คุณแม่เพียงคุณแม่เพียงและคุณยายสป๊อกพี่น้องหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในทางช่องทีวีนะครับทางช่องทีวีแล้วก็ทางช่อง YouTube ต่างๆนะครับพี่น้อง
เจ้าเอา
นี่ ครับลูกไผ่คนนี่แหละลูกไผ่คนนี่แย่งกับลูกไผ่คนนี่เห็นบ่
เสียเหรอ
นี่ลูกไผ่คนนี่เห็นบ่นี่ลูกไผ่คน ลูกไผ่คน ลูกไผ่ลูกสะใภ้ครับผมลูกสะใภ้คน ว่าใจร้ายให้ลูกสะใภ้เนี่ย แม่มาเศร้าแม่มาแลกกันนอนกับลูกสะใภ้เพื่อลูกสะใภ้นี่ครับอันนี้ครับฝากไว้กับพี่น้องนะครับให้กำลังใจคนต่อคนแจครับผมนะกดไลค์กดแชร์ไปแล้วกันครับผมนะฮะนี่ เมื่อก่อนนี่ส่งผมเป็นแบบนี้ ผมสปอกครับผม นี่คุณยายคุณยายคุณยายเพียงอายุเอ่อยายเพียงมุนวันนี้เนาะอายุ แปดสิบหกปีร้อยที่เองร้อยพอได้แปดสิบหกปี ยายเพียงมุนมณีนะครับเมียผมเอง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่างๆทางช่องลูกอีสานบันเทิงในเด้อครับเด้อหรือช่องทางของ YouTube นะครับช่อง YouTube อ่าโอตรงมิวสิกครับผมนะก็ที่เห็นผมเรื่อยๆนะครับหลายๆคลิปนะครับหมอลำ STefan นะครับ STefan พระลานชัยนะครับอยู่ในบ้านหวานในสวนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดรูปหัวใจนะครับ ฝากไว้กันแล้วกันครับผมอยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สู้คนครับผม